สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะอยู่กับ Channel Gina JJ ค่ะแล้ววันนี้ค่ะอาจจะเห็นว่าไฟข้างหลังหายไปไหนเนี่ยค่ะพอดีว่า มันมีสายหนึ่งที่มันขาดนะคะ แล้วก็ไฟมันกระพริบไม่ได้แล้วก็เลย เอาไฟออกนะคะ ก็เลย ข้างหลังก็เลยว่างประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำ favorite egg squishy หรือ egg favorite squishy สำหรับเดือนนี้นะคะ เดือนนี้คือเดือนสิงหา หรือภาษาอังกฤษนะคะ ที่เขาเรียกกันว่า August นะคะ Let's go นี่นะคะเป็นอันดับที่แปดนะคะ มันเป็นคีพับคิตตี้นะ อันนี้โดนหมาจีกัดนะคะตำนี้คือแบบเวอร์มากอะ คือหมาจีมันกัดนะคะ ก็จริงๆ อันนี้มันเป็นของน้องอุกอิก แต่ว่าอยู่ดี อยู่ดีไม่รู้ว่าว่าน้องเขาให้หรือว่า ไม่รู้ว่าน้องเขาให้เราหรือเขาให้หมา เพราะว่าเขาโยนไปให้หมาเรากัด ซึ่ง น้องอิกอยู่ใน channel อุกอิก Z T V X Z T V นะคะ กล้องนี่ก็เบลอกันจังเลย นี่มันแท็กนะคะ ลายที่เจ็ดเป็นอีโมจิ bun นะคะ อันนี้เป็นลายที่จีชอบมากนะคะ ก็อันนี้น้องอิกก็ให้มาเหมือนเดิมนะคะ สโลมนะ นี้ก็บีบบ่อยอยู่แต่ว่าอันนี้จะบีบบ่อยกว่า เพราะว่าไม่ได้ใส่ไว้ในลิ้นชักอะไรพวกนี้นะ อันนี้ไม่รู้ว่าในคลิปที่แล้วเคยใส่ไปหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยก็ชอบ เหมือนกัน อันนี้เป็นดับที่หกนะคะ เป็นบัฟแซนด์วิชนะจ๊ะ คือจีจะพยายามทำคลิปให้มันยาวๆนะคะ แต่ว่าคลิปมันไม่ค่อยยาว ก็เลยต้องเพิ่มอะไรบ้าบอเข้าไปอีก นิดหน่อยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่นี่เป็นชิ้นที่ห้านะคะเลขอันดับที่ห้า ต่อมานะคะจะเป็นแมนจู bun steam bun แมนจูอะไรไม่รู้ steam bun นั่นแหละเพราะมัน อันนี้ยังไม่เคยรีวิวใช่ปะ อันนี้ซื้อมาจากคิตตี้นะคะ ราคาอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ที่ อยู่ในคลิปคิตตี้เรา ฝากคิตตี้ซื้อมานะ คิตตี้ไม่ได้เป็นมือสองนี่เป็นมือหนึ่งแต่ว่าฝากคิตตี้ซื้อเฉยๆต่อมานะคะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะอันนี้มันเป็นเอ่อ รุ่นสองพันสิบห้านี่แหละ แต่ว่าไม่ใช่รุ่นใหม่ที่แบบ slow slow นะคะ เพราะว่าเราไม่มีปัญญาซื้อแบบ slow slow แล้ว ส่วนมากก็อยู่นี้ไม่ค่อยได้สั่ง squishy มาเลย ต่อมานะคะอันนี้เป็น emotional bread นะ อันนี้ก็บีบบ่อยอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้มัน ก็ไม่เยอะมากอะก็โออะ นี่นะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ เป็นใบปัมปัมเอ้ย เป็น ฟันปอน คุมะนะคะคือเพิ่งมาสังเกตว่าถุงมันแตกแล้วมันแตกแบบเยอะมากอะ เนี่ยมือตีแล้วเข้าไปได้ทั้งอันเลย ถุงมันไม่แตกมันขาด มันขาดมาอย่างนี้เลย นี่ก็ทำให้รู้ความสโลว์นะคะ ที่จริงแปลเหตุผลที่ไม่แกะออกมาดูดิ เพราะว่า ไม่กล้า ใครมีคลิปนำเสนอให้จีทำก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะคะ บอกเรากันได้เลยนะคะคอมเมนต์กันเข้ามานะคะจีอ่านนะคะ แต่บางทีจีอาจจะไม่ได้ตอบกลับ ก็ต้องขอประทานโทษจริงๆนะคะ ตอนนี้ค่ะยอด subscribe ของเรานะคะ อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อยสิบเก้า นะคะ เราต้องทำให้ได้เกิน สี่หมื่น นะทุกคน ก็ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรนะคะ ก็ request กันเข้ามาได้นะคะ แต่ว่า เอิม ช่วงนี้ Squishy ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเลย ก็เพิ่งจัดใหม่นะคะ เพิ่งจัดใหม่อยู่ ก็กำลังจัดห้องใหม่อยู่พอดีก็ แต่แค่บางส่วนฝั่งนู้นที่ยังจัดไม่เสร็จก็อยากให้รีวิวห้องก็รอกันนิดนึงนะคะ ไม่เหลือแค่ฝั่งนู้นอะที่ยังจัดไม่เสร็จ โอเค วันนี้เจขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ
Rufus boy, let me love boy, I just know. Rufus boy, let me love boy, I just know. Rufus boy, let me love boy, I just know. Rufus boy, let me love. Caught up in my, caught up in my tea. Caught up, caught up in my tea. Don't care what you said to me, I'ma bite your feelings out. I miss you in the basement.